ฉีดโสมแดงมันส่งข้อร่วงมาติพี่
มันสิยกข้อออกมาเลย
นั่นได้ความรู้อีกหนึ่งแล้ว
การมันก็สิฉีกออก
พอพี่เพิ่นให้ความรู้ว่าถ้า
เดี๋ยวลูกมันก็สิใหญ่กว่าผิดกว่าที่เฮาบ่ขีด
โอ้ โสม ปาล์มถ้าใส่โสมแดงมันสิส่งข้อร่วงให้ยาว
นี่ถ้าเฮาบ่ใส่เห็นบ่นี่ถ้าเฮาบ่ใส่มันใหญ่อยู่แต่ว่ามันบ่แตกลายง่า
เออ
ถ้าเฮาใส่ผมแดงเนี่ยมันใหญ่แล้วมันพวกเนี้ยมันสิแตกลายง่าเลยนี่
อันนี้คือพวกนี้คือบ่ได้ถือโสมแดงแมันบ่
บ่ มันสิธรรมชาติอยู่เนี่ยยังมันยัง
พวกนี้รุ่นนี้ยังรุ่นธรรมชาติอยู่ค่ะ
ยังธรรมชาติอยู่ถ้ามันถือสมแดงค่ากันมันแตกลายง่าเลยเม็ดมันเนี่ย
อืม เพราะว่าพี่เรามั่นใจเพราะว่ามีช่วงหนึ่งเอามาให้เพิ่นทดลองเพิ่นมั่นใจเพราะว่ามันส่งข้อร่วงข้อร่วงมันสิยาว
จริงแดง ยาว
ก้านมันก็ใบมันก็สิทางออก
ทางออก
เม็ดก็สิสมบูรณ์แล้วก็สิแตกลายงา
ช่อดอกมันก็ได้โดดี
อืม
มันคือกัน
นั่นแหละค่ะในได้ความรู้ใหม่เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวช่วงที่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็พี่เพิ่นกำลังขีดรอบแรกเนาะที่เอาสมมาชุดนี้เดี๋ยวถ้า
มันแรก
ได้ผลของที่ว่า ทลายที่ได้สมเดี๋ยวจะพามาเบิ่งตามต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเค
ยากจน คนบ่มี อายจะหาเงินทอง มาขอแต่งค่าดองแพง